I'm beautiful ไหม
Beautiful ครับ
อดัม I'm sorry นะ I ไม่ได้บอก you เรื่องนี้มาก่อน Are you understand Thai language?
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย โอเค I'm sorry I I I not tell you I have friend แบบ no brain อะ อย่าอย่ากูพูดยังไงดีวะ
I'm beautiful ไหม
Beautiful ครับ
อ่ะ
You love me ไหม
พรุ่งนี้ อ่ะ
Love love
Love love
tomorrow you can come back ใช่ไหมอ่ะ
Yes.
Yeah, thank you นะ เดี๋ยว tomorrow เขาไม่มานะมึง <laughs> tomorrow you don't cancel นะ
You have boyfriend ยัง
because boom you don't cancel no no นะเออ
You have boyfriend ยัง
Girlfriend ครับ
ยังไม่มีแฟนอ่ะ
มีมีครับ
อุ้ยไม่มี
เอาไม่มี
โอ้ย
อืม
งานดีไหม
มึง
แล้วเขาเป็นไอ้นี้ด้วยนะ stunt อะคือเป็นบอดี้การ์ดที่เก่งเกี่ยวกับเรื่องไอ้นี้มาก fighting
อืมอืมแป๊บเดียวมึงจะมาไฟกูเลยเหรอ
ไม่ใช่เขายิวไปไหนมาไหน มึงให้ยิวไปคนเดียวได้ยังไง เดี๋ยวนี้เราก็แบบว่าเราไม่รู้ว่าศัตรูจะเติงอะไรเยอะแยะแค่ไหน
เออ อุ๊ยเดี๋ยวต้องไปส่งกูแล้วแหละบ้านอะ
อืม
อดัม
ชุดไวมากเลยอะชอบกล้องชุดไว
อืมค่ะทุกคน
เมื่อกี้มึงเป็นชุดผู้ชายอยู่เลยอ่ะ
ใครเป็นผู้ชาย
เมื่อกี้อ่ะ
ไม่มีผู้ชายทั้งนั้นใครเห็นคะ
ขอนมเย็นกับชาเขียวมาชงหน่อยจ้ะเด็กๆ นมเย็นกับชาเขียว
เนี่ยไมเกรนขึ้นแล้วเนี่ยต้องเติมละ
อืม เอามาเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวกูจะกินนมเย็นมึงกินชาอดัม you want uh milk or tea?
ที
อ๋อ matcha ครับ
เจนเขาเลือกฉันน่ะ
เขารู้ไงเขามากับผัวกูเขาเป็น
อืม
friend husband กู อืม
เขาเลือกสีเขียวทุกคนทุกคนว่ายังไงดีคะโอ้ยเดี๋ยวไอจะชงให้ยูกินชิมนะ
น้ำร้อนสองแก้วค่ะหนูมานั่งหน้าเซตตรงนี้เลย
โอเค
นั่งใกล้ๆพี่ได้เลย
เขาบอก thank you มึง
อืม
ไอจะป้อนอยู่นะอืม
ทุกคนขอหนึ่งล้านหัวใจให้บูมหน่อย
ดูสิบูมออร่ามากมึงเขาชอบพูดความจริงอ่ะแม่มีลิปแดงไงคะแม่
สมาชิกใหม่ของบ้านค่ะ ชื่ออดัม ต่อไปทุกคนก็จะเจอเขาทุกวัน ทุกวัน วันนี้มึงมา พรุ่งนี้มึงมาตรงเวลาไหม
ก่อนเวลา
มาก่อนเวลาด้วย
เผื่อความสัมพันธ์กูจะขยับมากขึ้น
โอ้โห sorry นะอดัม บูมแบบว่าอันนี้มากเลยอ่ะ เอ้ย
มึงเขาไม่ได้ดูตอนเราเป็นโกสไงเมื่อคืนอ่ะ
เขาเป็นบอดี้การ์ดที่บ้านค่ะ เขาแบบว่าเก่งมากเลยนะทุกคน เขาก็เป็นเหมือนเป็นเพื่อนด้วยเป็นบอดี้การ์ดแล้วก็ดูแลพวกเรานี่แหละ อยู่กับเจนเด็กๆสองคน แค่นั้น
อืม มึงเดี๋ยวรอน้ำก่อนนะ เดี๋ยวรอน้ำก่อนนะคะทุกคน
อื
แล้วก็เดี๋ยวพวกเรานะคะ
ม
จะชงเป็นชาเขียวค่ะ
อืมอดัม you famous แล้วอ่ะ
Oh,
Yeah, my fan club talk you were very smart.
oh, thank you, thank you, everyone.
Yeah, very good boy.
Thank you, everyone.
ว้าวเท่ไหมมึง
เฮ้เราด
อ่ะมึงชงมัทฉะให้อดัมสิ
มึงอดัมชอบผู้หญิงแบบไหนหรอ
อ่า
ชอบผู้หญิงแบบ ไหน
your your spec can you tell me?
เออ
อ่า girl spec yeah.
My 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 height. Um, my my girlfriend, uh, Thailand.
อ๋อชอบคนไทย
ชอบคน
เต
โอ
ไทย
้
เต
รำไทยเลยรำไทยเล
เต เต
ย
โอ้ย
โอ้
ทุกคน จริงๆอ่ะเจนมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์บูมนะคะ
ก็วันเกิดมึงพรุ่งนี้ไง ก็เลยจะให้อดัมอะมาเป็นแฟนมึงวันหนึ่งทุย
ทุกวันเลยมึง มาค่ะ จริงๆต้อง มึงชงชาอะไรนะ
ของกูนมเย็นค่ะ
ของบูมชาเขียวนะคะบูมอยากให้ทุกคนในไลน์ช่วยกันเลือกค่ะ ว่าอดัมจะโหวตนมเย็นหรือชาเขียวค่ะ
เขาเลือกชาเขียวไปแล้ว เขาชอบกินมัทฉะเขาไม่ได้ชอบกินมึง อืม
หรือว่าเขาชอบผู้หญิงหน้าเขียววะแป๊บนึงแม่กูเติมหน้าเขียว
มึงอย่าหาทำนะ อดัม thank you นะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย
Okay, okay, thank you.
เดี๋ยวเรียกเขามาได้ตลอดนะเข้าใจปะ
yeah
มึงว่าเขาแอบชอบกูหน่อยหนึ่งไหม
มึงดูจากอะไรอ่ะ
มึงดูมึงเขามองยันหน้าม้ากูเลยอ่ะ
มันตลก
อุ้ยอีเจนกูขายสวย
คือหน้าม้ามึงตลก ที่เขามองอ่ะ
วันนี้บูมขายสวยค่ะ มาจ้ะ
พี่นุ่นตกลงนารามาไหม
มา
จริงเหรอ
ต้องเจอ I am Lady ปุยนุ่น
ถ้าก่อนนารามาหนูขอโปรก่อนสักโปรได้ปะ
มึง หนูขอไม่แต่หนูขอดีอะไรก็ได้ขอดีกว่านาราทุกอย่างค่ะแม่
ห้านาทีนะ
เออ
หนูขายห้านาทีหนูขอคมๆเลย
โอเค
เอามา
ปุยนุ่นอ่ะแบรนด์ดังอยู่แล้วเราไม่ต้องพูดเยอะ
สุด
อันเนี้ยนมเย็นเป็นรสใหม่
ๆอืม
อร่อยมาก เป็นนมเย็นที่